ครับช่อง Kantaphat Channel นะครับ หายไปหกวันเลยทีนี้ ครับนะครับ เห็นจากปกคลิปแรกนะครับ มันไม่มีหมู่บ้านฝั่งตรงนี้ ฝั่งนี้ โอ้โห เนี่ยถนนหลายเลนมากครับ นี่ครับ ประชากร ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ โอ้โห อันนี้เหมือนสนามบินมีดินอะที่ landing อะ ไม่ใช่รันเวย์อะที่รันเวย์เหมือนมีดินอะ นี่รถไฟฟ้านะครับ สะพานที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ครับ โอ้โห นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คลิปนี้น่าจะจบเร็วหน่อยนะ นะครับ